โอมชานติ วันนี้วันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกเป็นผู้ช่วยของพระเจ้า เป็นทหารกู้ภัยที่แท้จริง ลูกนั้นจะต้องประทานการรอดพ้นของความสงบให้กับทุกๆคน คำถาม ลูกๆนั้นควรจะบอกอะไรกับใครๆ ผู้ที่ขอการรอดพ้นของความสงบ คำตอบบอกพวกเขา พ่อถามว่าลูกนั้นต้องการความสงบที่นี่ในเวลานี้เท่านั้นหรือ นี่ไม่ใช่แผ่นดินแห่งความสงบ ในแผ่นดินแห่งความสงบเท่านั้นซึ่งเรียกว่าเป็นบ้านดั้งเดิม สามารถที่จะมีความสงบที่แท้จริงได้ เมื่อดวงญาณไม่มีร่างกายมีความสงบ ในยุคทองแล้วมีความบริสุทธิ์ ความสุข ความสงบ มีทุกสิ่ง พ่อเท่านั้นที่มาที่ให้มรดกเหล่านี้ เพียงแต่จดจำพ่อ สาระของคุณธรรมจุดแรกในขณะที่เห็นร่างกายเหล่านั้นที่ทำขึ้นมาด้วยธาตุทั้งห้า ให้จดจำพ่อให้ได้อย่างต่อเนื่อง อย่าได้มีการติดยึดใดๆอยู่กับมนุษย์ อย่าได้ถือการกระทำที่ไม่บริสุทธิ์เป็นบาปใดๆ จุดที่สองแต่ละดวงญาณนั้นมีบทบาทอันเป็นนิรันดร์ที่จะต้องเล่นในละครที่ถูกกำหนดไว้นี้ ดวงญาณนั้นจะถอดร่างกายอันหนึ่งไปแล้วก็ไปชุบเลี้ยงอีกร่างหนึ่ง นี่แหละทำไมลูกไม่ควรที่จะกังวลเกี่ยวกับอาการออกจากร่างกายของลูก ลูกนั้นจะต้องได้รับชัยชนะอยู่เหนือการติดยึด พรขอให้ลูกนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะทำการสังเวยอย่างเต็มที่แล้วเฉลิมฉลองพิธีการเปลี่ยนแปลงของลูก มีการพูดว่าถ้าแม้นลูกนั้นจะต้องตาย ลูกจะต้องไม่ปล่อยศาสนาของลูก ดังนั้นไม่ว่าสถานการณ์ที่มาจะเป็นอย่างไร ถ้าแม้นรูปแบบของมายาเป็นมหาวีระมาอยู่เบื้องหน้าลูก ก็อย่าได้ปล่อยระเบียบวินัยของลูก อย่าได้ยอมรับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ที่ลูกนั้นได้ทิ้งไปจากจิตใจของลูกแล้วกลับมา ให้อยู่อย่างเป็นผู้แสดงที่สูงส่งตลอดเวลา และด้วยรูปแบบที่เต็มไปด้วยพลังสูงส่งในการมีความเคารพในตัวเองของลูก สำนึกรู้ที่สูงส่ง และชีวิตที่สูงส่ง ให้แสดงการกระทำอันใหญ่ยิ่งของลูกตลอดเวลาให้จบสิ้นการกระทำที่อ่อนแอเมื่อลูกนั้นมีความมุ่งมั่นที่จะทำการสังเวยเช่นนั้นอย่างเต็มที่แล้วพิธีในการเปลี่ยนแปลงของลูกนั้นต่อมาก็จะเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ให้รวบรวมกำหนดวันสำหรับพิธีนี้ คติพจน์จงมาเป็นเพชรที่แท้จริงแล้วกระจายประกายกระแสของลูกเข้าไปในโลกอัจฉะโอมชานติ